สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะอยู่กับเกม wherewindsmeet นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำ Achievement สุดเท่นะครับ ซึ่งเวลาทำสำเร็จเนี่ย เราก็จะได้ฉายามาใช้นะครับ อยู่บนหัว เวลาเราไปโหมดออนไลน์หรือโหมด Co-op เนี่ย เพื่อนร่วมเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็จะเห็นฉายาเท่ๆบนหัวเรานะครับ เราจะดูยังไงว่าความสำเร็จอะไรที่เราจะต้องทำแล้วถึงเราจะได้รับมันมานะครับ เพื่อนๆกดไปที่ ESC นะครับ จากนั้นกดไปที่รูปอวตารเรานะครับผม แล้วเพื่อนๆไปอันตรงนี้นะครับ แถบที่ 3 นะครับ รูประฆังนะครับ แล้วก็ไปที่ All Achievement ครับ หลังจากนั้นนะครับ อยู่ในหมวดแรกเลยครับ All Things Considered นะครับผม สิ่งที่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำก็คือฉายา Streak of Bad Luck นะครับ ซึ่งฉายาเนี่ยวิธีการที่เราจะได้ Streak of Bad Luck มาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปสายฟ้า แล้วก็จะมีคำว่า Streak of Bad Luck อยู่บนหัวเรานะครับ วิธีการที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือ get struck by lightning 50 ครั้งครับ ก็คือโดนฟ้าผ่าใส่ตัวเราเนี่ย 50 รอบนะครับผม ซึ่งสถานที่ที่เราจะโดนฟ้าผ่าใส่ตัวเราเนี่ย เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ ไปที่โหมด Co-op นะครับผม เพื่อนๆมาโหมด Co-op เสร็จแล้วปุ๊บ กดตัว M เปิดแผนที่ขึ้นมาครับ นี่นะครับ อยู่ตรงบริเวณเมืองเก่านะครับ เมืองชิงเหอนะครับ แล้วเพื่อนๆก็วาร์ปมาตรงอันนี้นะครับ จุดวาร์ปตรงนี้แล้วเดินมาที่ต้นไม้นี้นะครับ Wishing Tree of Fate นะครับผม พอเพื่อนๆมาถึงปุ๊บ เพื่อนๆก็จะเห็นต้นไม้สีแดงๆต้นนี้นะครับ เห็นคนต่างๆที่มายืนบริเวณนี้ไหมครับ คนพวกเนี้ยครับ เขาก็จะมายืนรอให้สายฟ้าตกใส่หัวครับ แต่วันนี้นะครับ ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ ว่าบางทียืนอยู่เฉยๆแล้วนานมากเลยกว่าสายฟ้าจะตกลงหัวอีกรอบนึงอะครับ ไปดูกันนะครับว่าเทคนิคอะไรนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเพิ่มโอกาสทำให้ฟ้าผ่าได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆกระโดดขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ต้นนี้เนาะแล้วก็ฟันต้นไม้ไปเรื่อยๆครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆ เมื่อเรากระโดดขึ้นมาอยู่ฟันอยู่บนต้นไม้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับโดนมุมซ้ายของหน้าจอผมนะครับ มันบอกว่าผมเนี่ยไปทำลายต้นไม้เขา ซึ่งทำลายด้วยการตัดต้นไม้เนี่ยทำให้ฟ้าผ่าลงมาใส่ผม เพื่อเป็นการเตือนให้กับคนอื่นๆเคารพธรรมชาตินะครับผม แสดงว่าคนไม่เคารพธรรมชาติเนี่ยมีโอกาสโดนฟ้าผ่าสูงนะครับ แล้วเราจะทำไง ฟันต่อสิครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวเลยเห็นไหม เพื่อนๆดู ผมเพิ่งโดนฟ้าผ่าไปเมื่อกี้ ผมฟันต่อ ผมโดนฟ้าผ่าต่ออีกแล้ว อ้าว หลังจากนี้ก็ทุกคนก็ลุมขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วก็กระโดดฟันต้นไม้กันใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับ ฟันแป๊บแป๊บเนี่ย ฟ้าผ่าอีกแล้ว จะตายแล้วนะครับ เดี๋ยวตายไหมนะตายไหมนะ เอาใหม่ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึง ขอฮิวก่อน กินยาเพิ่มเข้าไปเพื่อความรวดเร็ว อ่ะ เพิ่งจะฟันครับ ผ่าอีกแล้ว เป็นไงครับเพื่อนๆของแท้ไหม สำหรับคนที่ตีต้นไม้ตัวนี้นะ มันจะโดนฟ้าผ่าเพื่อเป็นการเตือนให้กับคนอื่นๆนะเคารพธรรมชาตินะครับ ไม่เชื่อเหรอเราไม่เชื่อเอาเราดื้อฟันอีก ตายอีกแล้ว ตาย สำหรับอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้ฟ้าผ่าลงหัวเรารัวๆนะครับ เพื่อนๆลงไปยืนที่ใต้ต้นไม้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆกด F2 ครับผม แล้วก็ใช้ skill Payday แกล้งตายนะครับลองดูครับ เห็นไหมครับ ฟ้าผ่าเนี่ยจะผ่าลงหัวเราทันที เนื่องจากว่าเราใช้ skill ที่มันเหมือนกับเราไม่เคารพพระเจ้านะครับ นี่ครับเขาบอกว่านักผจญภัยบูบู ทำปฏิกิริยาไม่ให้เกียรติกับต้นไม้ต้นนี้นะครับทำให้สายฟ้าผ่าลงมาเพื่อเป็นการเตือนให้กับคนอื่นๆเคารพธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็โดนฟ้าผ่าจนครบ 50 รอบแล้วนะครับเราลองมาดูกันครับ เรามารับ achievement พร้อมกันเลย ว่ามันจะเท่ขนาดไหน นี่นะครับ Streak of Bad Luck นะครับ เคลมมาครับ จากนั้นเราก็ไปใส่กัน วิธีการใส่ฉายานะครับ เพื่อนๆไปตรงนี้นะครับ รูปคนใส่หมวกฟางนะครับ จากนั้นไปที่ edit profile ครับผม Hero Title นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าเราได้ฉายานี้มาแล้ว ปลดล็อก จากนั้นเรากดใส่เลยครับ ฉายาเนี่ยเหมือนมันใส่ ได้หลายๆฉายานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะถอดฉายาที่ผมใส่ก่อน ออกก่อนนะ น่าจะอยู่ด้านบนสุด เอานี้ออกก่อน จะได้โชว์ฉายาเท่ๆของผมไปเลย นี่ เท่กันไหมล่ะ เวลาที่คนอื่นเห็นเนาะ คนอื่นเห็นก็จะเห็นเป็นฉายาเนี่ย รูปสายฟ้าอยู่บนหัวเรา เท่ๆนะครับใส่โชว์เพื่อนก่อนนี่ผมได้แล้วนะครับผมได้แล้วนะ พวกคุณได้กันหรือยังอ่ะ นี่ใส่โชว์ใส่โชว์ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปั๊มยอดไลค์จากการรักษาคนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมายืนที่ใต้ต้นไม้นี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าคนที่เขาโดนสายฟ้าเนี่ยเขาจะเกิดอาการผิดปกติอยู่2อย่างครับผม เราก็คอยมายืนรักษาคนแถวนี้ได้เลยครับดูอย่างผมนะครับ เมื่อกี้มีคนมารักษาผมไปแล้ว1รอบนะครับ คราวนี้ผมจะเหลืออีก1รอบนะครับ ผมก็จะมายืนแถวนี้เผื่อให้คนเขาช่วยรักษาครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ คนที่เขาต้องการยอดไลค์จากอาชีพหมอนะครับ เขาก็จะมาทำการรักษาคนตรงนี้ ผมก็กดยอมรับนะครับ ให้เขามารักษาผม รักษาเสร็จปุ๊บเราก็กดไลค์ให้เขาไปครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคดีๆสำหรับการทำฉายาสุดเท่ แล้วก็เทคนิคการปั้มไลค์สำหรับสายอาชีพหมอนะครับผม ก็เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ก็จะได้รับฉายามาแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจหรือว่าช่อง YouTube ของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ